พอตกดึกแฟนสาวก็เข้ามาทวงสัญญา ได้เวลาแล้วนะ เขาก็บอกก็ใช่ไง ได้เวลานอนแล้ว เธอถึงกับของขึ้นเลย เดี๋ยวนี้ไม่น่ารักเลยนะ นายไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้เลย แล้วสัญญาว่ายังไง ลืมแล้วหรอ เมื่อวานนายก็บอกว่าเหนื่อย วันนี้ก็ง่วงนอนอีก เขาก็บอกขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม เดี๋ยวจัดให้ ฉันง่วง ฉันจะนอนแล้ว เธอเริ่มจะหงุดหงิด ถ้านายจะไม่ทำตามสัญญา คืนนี้นายก็ออกไปนอนที่โซฟาเลย และแล้วแฟนหนุ่มก็ออกไปนอนข้างนอกจริง ๆ จะทำยังไงดีเนี่ย เธอก็เลยแกล้งทำเป็นตกใจ ช่วยด้วย ห้องฉันมีหนูจริง ๆ นายช่วยไปจับให้หน่อย เขาที่ง่วงอยู่ก็รีบบอก ฉันไม่ใช่แมวนะ จะจับได้ไง ฉันไม่รู้วิธีจับหนูนะ แล้วเธอก็เริ่มแผนต่อไป งั้นเรามาแลกกันเถอะ นายกลับไปนอนในห้อง ฉันกลัวหนู ฉันจะนอนโซฟาเอง เขาถึงกับโมโหเลย นี่เธอเรื่องมากจริง ๆ เลยนะ จากที่ง่วงๆอยู่ ตอนนี้เริ่มตื่นแล้วเนี่ย ย้ายให้ก็ได้ สักพักเธอก็โผล่มาอีกแล้ว ฉันกำลังกล่อมตัวเองเลย มาทำไมอีกเนี่ย โอเค ฉันไม่นอนแล้วก็ได้ เธอได้ยินแบบนั้นแล้ว ก็โดดขึ้นเตียงทันที เขาก็ถามต่อ ห้องนี้มีหนูนะ แล้วเธอไม่กลัวหนูมุดเข้าไปในผ้าห่มหรอ เธอก็ถาม หนูหรือว่านายกันแน่ ถ้าอยากเข้ามา ก็ให้มันเข้ามาเลยสิ